คือแฟนพี่พูดว่าพี่เด็กขึ้น แต่เขาไม่รู้ว่าพี่ไปทำอะไรมา เพราะมันไม่มีบาดแผลอะไร แล้วไม่มีความเจ็บความปวดอะไร เขากลับมาจากต่างประเทศเขามาเห็นพี่เขาว่าทำไมพี่ดูเด็กขึ้น
อ๋อพอมาเห็นตัวจริงๆปุ๊บ
เหมือน ทักเลย พี่ก็บอกว่า เออ ก็ ก็ไม่รู้ ก็เด็กขึ้น <laughs>
<laughs>
สวัสดีจ้า
เป็นเป็นไงบ้างฮะวันนี้มาทำอะไรยังไงบ้างฮะอ่าเล่าให้ฟัง
พี่ทำเฟสสอง ทำ facelock สองช่วง
อ๋อ
ช่วงบนกับช่วงล่างค่ะ
ทำไมถึงมาทำฮะ
พี่ดูแล้วที่นี่ดีมาก พี่ก็เลยต้องมาทำที่นี่ เห็นเพื่อน เห็นน้องเขาทำไป เขาทำได้สวยได้ดี พี่ก็เลยมาทำที่นี่ค่ะ
บอกปัญหาก่อนทำหน่อยฮะเป็นยังไงบ้าง
ก่อนทำพี่ก็เนี่ยดูภาพก่อนทำ พี่ก็มีปัญหาร่องน้ำหมากร่องอะไรเงี้ย
แล้วก็หางตาตก
หางตาตก
แล้วแบบเป็นไงฮะทำไปกี่เดือนแล้ว
ทำไปก็มีความสุขมากที่นี่ เราดูหน้าเรา ตื่นเช้ามาเราเห็นหน้าเรา เราก็มีความสุขแล้ว มันไม่เหมือนเก่า มันดีกว่าเก่าเยอะเลย คือขอบคุณธีรพรเขา ที่
อันนี้คือทำไปกี่เดือนแล้วครับจำได้ไหม
พี่ทำไปประมาณสามเดือนกว่า
อ๋อก็คือคนรอบข้างเห็นเป็นยังไงบ้างแต่
เขาชมบอกว่าพี่ดูเด็กขึ้น คือ คือแฟนพี่พูดว่า ว่าพี่เด็กขึ้น แต่เขาไม่รู้ว่าพี่ไปทำอะไรมา
โอ้
แฟนพี่ที่ใกล้ตัวพี่ที่สุด แต่เขาไม่รู้เลยทุกวันนี้ว่าพี่ไปทำอะไร เพราะว่าพี่ไม่ได้บอก
อ๋อไม่ได้บอก
<laughs> ใช่
เออคือพี่พี่หนีแฟนไปทำใช่ไหม
พี่ก็แฟนพี่อยู่ต่างประเทศ พี่ก็มาทำ แล้วตอนพอทำเสร็จแล้วก็ว่า เอ๊ะ ทำไมดูเด็ก ตอนที่เขากลับมา เขากลับมาจากต่างประเทศ เขามาเห็นพี่ เขาว่าทำไมพี่ดูเด็กขึ้น
อ๋อพอมาเห็นตัวจริงๆปุ๊บ
เหมือน ทักเลย
ทักเลย
ทำไม
แล้วพี่บอกว่าอะไรครับ
พี่ก็บอกว่า เออ ก็ ก็ไม่รู้ ก็เด็กขึ้น <laughs> ก็ไม่กล้าบอก
<laughs>
ไม่กล้าบอก
แล้วยังไงอีกเขาเขาเขาบอกว่าไงอีกครับเขาแบบสงสัยไหมหรือแบบแค่ทักเฉย
เขาบอก เขาไม่ เขา เขาทัก เขา เขาก็ เออ สวยขึ้น เขาเด็กขึ้น เขาก็ แต่คนเห็นพี่น่ะ เขาไม่รู้ว่าเราไปทำอะไรมา
ๆดูเปลี่ยนไป
ดูเปลี่ยนไป แต่เขาไม่ ไม่รู้ว่าเราทำอะไร
ไม่กล้าถามด้วย
ไม่กล้าถาม
เขาก็ไม่ได้คะยั้นคะยอที่จะถามเลย
เขาไม่ได้ขยันขยอ
โอ้แต่รู้ว่าต้องไปทำอะไรมาแน่
ต้องรู้ว่าไปทำอะไรมา แต่เขาไม่รู้ว่าเราไปทำอะไร
<laughs>
เพราะมันไม่มีบาดแผลอะไร แล้วไม่มีความเจ็บความปวดอะไร
ๆอ๋อ
ไม่มีความเจ็บอะไรให้เขาเห็น ไม่มีหน้าบวม ไม่มีอะไรเลย คือมันธรรมชาติแบบเนี้ย
ตอนที่ทำแรกๆได้วิดีโอคอลคุยกับเขาตลอดเลยป่ะครับแฟน
ไม่ พี่
อ๋อไม่ก็ไม่ได้ไม่ได้เห็น
พี่ พี่ไม่ได้เห็น สามเดือนเนี่ย เขาถึงมา
อ๋อสาม
อ่ะแล้วแล้วแล้ววันระหว่างนั้นเขาเห็นหน้าเราไหม
ไม่เห็นเพราะว่าพี่ไม่ได้วิดีโอคอล
อ๋อเป็นคอเฉย
แต่ว่าเพื่อนๆคอเขาก็บอกว่า เพื่อนๆเขาอยู่ที่เมืองนอกน่ะเพราะเพราะพี่คอให้เพื่อนดู
ๆอืม อ่า
เขาก็บอกว่า เออ ทำไมพี่เด็กขึ้น
อ๋อ
อืม
ที่ที่อยู่อยู่ที่เยอรมันนะพี่วิดีโอคอลเพื่อน
กับเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่
ค่ะ เพื่อนพี่
อ่า แล้วได้บอกไหมว่าทำอะไรไป
กับเพื่อนพี่พี่บอก
อ๋อ
<laughs> กับสามีพี่ไม่ได้บอก
โอ้ยป่าน โอ้ยป่านนี้เขารู้แล้วมั้งพี่
<laughs>
<laughs> แล้วเพื่อนพี่คนหนึ่งพอเห็นหน้าพี่ปุ๊บเขาก็มาทำเลย
อ๋อเหรอ
ค่ะ
โอ้
เขามาจากอเมริกาบินตรงมาทำเลย
จริงวะเนี่ยแล้วแบบ
เขาดูปุ๊บขนาดดูวันวันวันที่สองที่พี่ทำเสร็จ
อ่า
เอ่อพี่คุยวิดีโอเขาเขาบอกว่าจองให้เลย
ครับ
ก็
บอกเห็นหน้าปุ๊บแบบว่าบอกให้พี่จองให้เลย
ค่ะ จองมาทำที่นี่เลย
คน คนไหน
ก็พี่สีทองไง
โอ้พี่สีทอง
ค่ะ ตอนพี่มาทำก็เหมือนกัน พี่เห็นน้องสาวพี่ทำ พี่ก็เลยให้น้องสาวพี่จองเลย
อ่า
พี่ก็มา
อ่ะสุดท้ายฝากบอกถึงคนที่กำลังตัดสินใจหน่อยครับ
ตัดสินใจให้ตัดสินใจมาทำได้เลยค่ะ ที่นี่ปลอดภัย กว้างขวาง สะอาด ดีหมอคุณหมอ แล้วอะไรดีหมดเลยค่ะ
แล้วคนที่
บุคลากรที่นี่เขาดีหมดค่ะ
แล้วคนที่ลังเลอะไรอยู่มีอะไรบอกเขา
ลังเลไม่ต้องลังเลหรอก ถ้ามีตังค์แล้วมาทำเลย เราไม่ต้องกลัวเรื่องอายุอะไรหรอกว่าเราจะทำแล้วอันตรายไหมหรืออะไรที่นี่รับรองไม่มีการอันตราย พี่ยังทำพี่ก็ไม่อันตรายเลย
อ่า
ดีมาก